แต่หลังไหนไม่รู้ตึ๊ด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  นี่ไง หลังนี้ ใช่ป่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยจริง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 ครับจริงด้วยจริงด้วยไม่รู้ปลาอะไร ปลาแค่เปล่าอาการนี้ อาการเชือกดิ่ง ผมว่าแล้วมันทำไม สู้มือจัง มันต้องมีตัว ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับโอ้ปลาขบปลาขบเฮ้ย เดี๋ยว ปลานางเปล่าปลานางหลังฟ้า ปลานางครับปลานาง เดี๋ยวก่อน โอ้ยสุดยอด กิโลละ400โหสุดยอดเลยครับ น้าอ่อนครับ ปลานางว้าว โอ้ยสุดยอดเลย